รอครับพี่ครับ ร้านหมูกระทะ ครับสวัสดีครับ ทุกคน อยู่ดีพี่กายก็ชวนให้ผมไปเป็นเด็กเสิร์ฟร้านหมูกระทะว่ะในเวลาทำคลิปแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับตอนนี้ผมก็กำลังจะไปที่ร้านหมูกระทะกายหงิดนะครับผมเป็นการทำงานวันแรกนะครับก็ไม่รู้ว่าจะไปทันไหมแล้วจะโดนพี่กายหักเงินเดือนหรือเปล่า มาดูกันนะครับเดี๋ยวเจอกันที่งานแล้วกัน เดี๋ยวตอนนี้ก็มาถึงร้านแล้วครับ คือจะบอกว่า ผมมาสายครับ เขานัดถึงงานหกโมงนะผมมานี่ก็ประมาณทุ่มอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราก็มีหน้าที่เป็นคนเสิร์ฟนะครับเดี๋ยวเป็นไงก็ไปดูกัน
รับออเดอร์เคยทำงานพนักงานเสิร์ฟไหม
เคยครับ
เอางั้นก็ชิลแล้วดิ
อืม
อ่ะอันนี้โต๊ะเรียกว่าโต๊ะสิบ มึงดูเบอร์โต๊ะได้เลย
โอเค
เบอร์โต๊ะปุ๊บเบอร์สิบ ฝั่งนั้นเรียกว่าใน
ฝั่งนั้นเรียกว่าไง
ฝั่งนี้เรียกว่านอก
แล้ว
เวลาจดก็เขาจะมาเป็นคู่
โอเค อ่ะฮะ
อ่าเวลาจดก็โต๊ะสิบคู่นี้จดว่าโต๊ะในคู่นี้จดว่าโต๊ะนอก
โอเคครับ
แล้วน้องก็จดไปแล้วเขาสั่งอะไรก็จดจดจดออสจะมีเมนูอยู่ แล้วก็สั่งอันที่เขาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะบิลอ่ะมันจะเขียนทะลุไปใบฟ้าได้เคยทำปะ
อ๋อเคยมาจากไอตัวก๊อปก๊อปปี้เนาะ
อ่าใช่ไอใบฟ้าเอาให้ใจร้าว
โอเคครับ
เพื่อที่จะคิดเงินส่วนใบแรกอ่ะให้เชฟ แล้วก็ที่เหลือก็เดี๋ยวเขาเรียกเสิร์ฟเอง
โอเคครับผม
แล้วก็คนที่จะเล่นบอร์ดเกม ห้าพัน ทองคนที่จะหนึ่งหนึ่งกับ เค โอ แอล หมื่นทอง
โอเคครับ
ซึ่ง อันเนี้ยไม่ต้องจดไปในบิลเพราะว่ามันมีสแกนจ่ายสดๆข้างหน้าโต๊ะ
มีสแกนจ่ายเหรียญทองด้วย
ใช่สแกนจ่ายเหรียญทองเลยพี่ไฮเทคอยู่แล้วน้อง
โอเคครับ
อ่าแล้วก็น้องก็หนึ่งหนึ่งเก่งอยู่ใช่ไหม
ก็พอได้พอตัว
เพราะเดี๋ยวมึงต้องมานั่งแทนในโต้เหมือนกันอีกสักพักหนึ่ง
<laughs> โอเคครับ
โอเคตอนนี้เสิร์ฟไปก่อนฝากด้วยเพจ
โอเค ไปแล้วเวลาปิดกล้องครับเดี๋ยวไปเสิร์ฟก่อนนะ เอาล่ะตอนนี้ประสบปัญหานะครับไอตัว เมนูที่จะต้องเขียนจดของลูกค้าครับหมดครับผมสรุปผมต้องทำอะไรวะเนี่ย เริ่มงงละ
คนจดมันเยอะแล้ว
อ๋อให้ผมไปเสิร์ฟโอเค
ไปเอาของมาเสิร์ฟ
ผมเอาของตรงนู้น
ใช่แล้วมาเสิร์ฟ
โอเคครับผม โอเคได้เป็นเด็กเสิร์ฟแล้วครับ ไปเอาอาหารกันมือไม่ว่างเดี๋ยวนะทุกคน
แถวหนึ่งหนึ่งค่อนข้างยาวนะครับอาจจะรอนานหน่อย
อยู่ในกระเป๋าผมก่อนนะ
เยสเสิร์ฟสองถาดเยสเยส เยสดึงดึงตึงด้วย
โต๊ะหกในขอเสียงหน่อยครับ หกในอยู่ไหนครับ หกในอยู่ไหนอ่ะขอเสียงหน่อยใครโต๊ะหกในวะ โอเค มาแล้วครับ
เหนื่อยไหมพี่
ขอกินคำนึงนะ
เฮ้ยพี่มาช้าจังอ่ะ
อ๋อพอดีรถติดครับพี่ก็เล้ยพี่วิ่งมาเป็นกิโลเลยเนี่ย
โอ โอ้โหวิ่งมา
ลงรถแล้ววิ่งมาเลยแบบมันช้าแล้วไม่ได้แล้วเออ
เขานัดกี่โมงพี่ชาย
เขานัดหกโมงครับพี่ถึงหนึ่งทุ่มครับ สารภาพตามตรง
ชั่วโมงหนึ่งเลยนะ
ชั่วโมงหนึ่งก็
คุณไม่ได้ตังค์นะวันนี้ไม่ได้ค่าจ้างนะ
ไม่ ผมขอโทษผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่วิ่งมาเป็นกิโลเลยจังหวะที่หัวหน้ากายหงิดเผลอนะครับ เราแอบมาถ่ายรูปกับแฟนคลับนะครับผม พักกินน้ำก่อนทุกคนโคตรร้อนเลยตอนเนี้ย แอบหนีมากินน้ำก่อนนะ คือผมรอตากล้องคือวันเนี้ย คือผมมากับตากล้องก็คือมูเหมียวนั่นแหละแล้วทีเนี้ยรถอ่ะมันติดมากแล้วมันเลยเวลามานานแล้วผมก็เลย ลงจากรถอ่ะแล้วก็วิ่งมาที่ร้านอ่ะกิโลกว่า ซึ่งก็คือตอนนี้ไม่รู้ตากล้องผมถึงไหนแล้วนะหรือยังอยู่บนถนนหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ครับขณะที่หัวหน้ากายหงิดเผลออีกแล้วนะครับมีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปแล้วระหว่างที่หัวหน้ากายหงิดเผลอมาครับ โอเคครับ โอเคไปเสิร์ฟต่อแล้ว
น้องเขต
ว่าไงครับ
ตอนนี้พี่แพ้เยอะเกินไปแล้ว พี่ฝากน้องหน่อย นั่งเลยน้อง
ให้เป็นหน้าที่ของผมเอง ไหวแล้วเว้ย
เออพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
มาเว้ย ไหวแล้วว่ะกระหายเลือดว่ะ กระหายเลือดว่ะ
ออกล่าเหรอพี่
กระหายเลือดว่ะ เฮ้ยห้ามเก็บยาห้ามเก็บยาโปโปโปเฮ้ยโปโปเฮ้ยเก็บยาเฉยเลยน้องอะไรอ่ะเฮ้ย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 
ไม่มีสัจจะในหมู่โจรครับไม่มีสัจจะในหมู่โจร
เอามาเลยครับ มาเลยครับ
เอามาดิ
เปิดก่อนคิดว่าได้ปูดเหรอ เปิดก่อนคิดว่าได้ปูดเหรอมาดิ
อูอัตติ
มาดิเปิดก่อนได้ปูดเหรอ โอ้
เปิดก่อนหนีก่อนครับ
ออกมาน้อง
เห็นแล้วก็เอาของครับเห็นแล้วของ
ออกมาครับน้อง จะหนีไปไหนลูกไก่ในกำมือ หืม หืม เปิดอันติแล้วคิดว่าเฟี้ยวหรือยังไง
มาเลยพี่มาเลยพี่ในป้อมผมเก่งในป้อมผมเก่ง
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมเลือดเฮ้ยทำไมเลือดมัน ชิบหายแล้ว
ไอ้ทำพี่เกมไอ้ทำพี่เกมไอ้ทำพี่เกมไอ้
เฮ้ยกด
ร้านเกลือบายกายหงิดนะครับผม ผมฝากด้วยนะพี่ชาย
กลัววะล่ะให้เก็บเลือดเลยมาเฮ้ยไม่เอาดีกว่าไปละมันจะตายกันวันไหนวะเนี่ย
ต้องมีสักวันนะต้องมีสักวัน
มันยืนกันขาแข็งนะตรงนั้นอ่ะเฮ้ยแบ่งให้เพื่อนเล่นบ้างดิโอ้โหอยู่แต่ในป้อมเนี่ยมันจะจบไหม
ได้พี่ได้
เพื่อนๆเขายืนขาแข็งหมดแล้ว
พี่ว่าไงผมว่างั้นพี่ว่าไงผมว่างั้น
มาทำให้มันจบๆไปดีกว่า ไอ้น้องพี่แพ้ตาแรกพี่เสียหน้านะเว้ยน้อง พี่แพ้ตาแรกพี่เสียหน้านะเว้ย
เทศกาลเทนโช
พี่เสียหน้านะเว้ยน้อง
หน้าพี่ไม่ใช่หน้าผม
มาดิมาดิ
หน้าพี่ไม่ใช่หน้าผมหน้าพี่ไม่ใช่หน้าผม
ไอเขตไอเขต อันนี้คนแรกปะเนี่ย
เออ สี่คนละพี่สี่คนละ
อันนี้คนแรกใช่ปะ
ใช่ครับ
ทำไม เค โอ แอล กูแตกคนแรกทุกคนเลยวะ เขตน้อง
โป
จบเว้ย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 
เก็บยา โป
โคตรกาก
โอเค น้องเร็วน้องคีบก่อนคีบคีบไอ้เขตคีบกูบอกคีบไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่า
มึงไปเลยกูต้องใช้อาวุธลับที่กูเก็บมานานสี่ปีแล้วมึงลุกเลยน้องเขตมึงไปเลยมึงไปเลย มึงทำกูขาดทุนมากไปเลยเฮียสามคนแตกคนแรกหมด
ไปละ ไปเลยค่ะ อายไข่ขี้หน้าเขาอ่ะเฮียไปละ
One hour later.
แต่ละวันแต่ละมื้อที่ จี เอ็ม สรรสร้างให้ผมต้องเป็น ทุกคนครับช่วยผมด้วยนะครับ ผมอยากมีชุดสวยๆ โหโคตรหล่อเลยว่ะทุกคนวันนี้ เบื้องหลังกาลิน่านะครับผมไม่รู้ว่าคลิปจะลงได้ตอนไหนนะ
พูดแอคเลยแอคเลยหนึ่งสองสามเดิน
ขอบคุณทุกคนที่กรอกโค้ดให้ผมนะครับ
น้ำถ้าเวลาเสิร์ฟก็เอาบิลน้ำให้เขาด้วย
เสียบตรงนี้เหมือนกันแต่ว่าแยกบิน
ก็คือถ้าเป็นหมูก็คือยื่นให้พี่เขาแต่ว่าถ้าเป็นน้ำคือเราก็ถือบิลไปด้วยตอนที่เราเสิร์ฟน้ำแล้วก็เอาบิลไปให้เขาด้วย แล้วก็มันจะมีใบที่มันเป็นสีฟ้าก็เอาไปเสียบตรงนู้นตรงนี้พี่เขาจะเสียบเอง เข้าใจไหม
ผมว่าผมทำเสิร์ฟไม่ได้ อันนี้โต๊ะไหนครับ อันนี้เจ็ดใน แล้วผักอะครับ เจ็ดในโอเค ในที่สุดเราก็มีตากล้องแล้วนะครับผม อ๋ออันนี้เหมือนจะเปลี่ยนลูกค้าแล้วนะครับ โต๊ะนะครับเจ็ดในเจ็ดในอันไหนคือโต๊ะเจ็ดอันนี้โต๊ะอะไร โต๊ะนะครับโต๊ะอะไรโต๊ะสิบโต๊ะเจ็ดอยู่ไหนอะ เอาเอาละหาโต๊ะลูกค้าไม่เจอ อ๋อโต๊ะเจ็ดโอเคอันนี้ เอาแค่หมูโอเคครับ ครับผม โอเคพอเพื่อนๆแล้วอากาศก็เหมือนจะดีขึ้นนะครับอากาศเย็นลงเขียนหมูหนึ่งแล้วก็โต๊ะแค่นั้นอะ
ใช่
โอเค โอเค หลังจากที่เราเสิร์ฟมาเป็นระยะเวลานานเราจะมารับออเดอร์ลูกค้าแล้วนะครับ โต๊ะหกในหกนอก โต๊ะเดิมนะครับลูกค้ายังไม่มาฮะ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นโต๊ะโต๊ะลูกค้าคนเก่านะครับผม โอเคผมก็ไม่รู้จะมาจดออเดอร์ใคร หรือหรือหรือเมื่อกี้พี่จาเห็นผีป่าวะ อืม อ๋อเขาอาจจะให้เรามายืน standby รอก่อนหรือเปล่า อ่าได้ได้รับออเดอร์ครั้งแรกครับ ได้รับ อันนี้อันนี้ สั่งออเดอร์ไปยังครับ มาเอาเอากับผมเลย อันนี้มัน ยังไงมัน ต้องสั่งยังไงอะ ผมก็รับครั้งแรกเหมือนกัน
ยังไม่ได้ใบเมนูแล้วก็บอก
เอาชุดหมูสอง เอาละปากกาก็ไม่ติดแป๊บนึงนะครับ โอเค หมูสอง
Six hours later.
และนี่ก็คือกำไรที่พี่กายทำได้ในวันนี้นะครับผมสองล้านสี่แสนทอง พระเจ้า เปิดวันเดียวรวยอ่ะร้านหมูกระทะกายหงิดอ่ะ จู่ๆโดนเรียกตัวให้มาหนึ่งหนึ่งนะครับผม เอ๋ จะเอาแต่แรกเลยเหรออย่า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 พุ่งอย่าพุ่งไม่เอาไม่เอา พี่กายอยู่ไหนวะ ไม่เห็นเนาะเขาเขาคงเอาอยู่ อะไรพี่ไม่ได้แตกแตกอะไร เอ้าตายได้ไงวะ โอ้โห
มันอะไอโอ ไอโอมาให้ไอเคสด่วน
เรามาสายแล้วก็เลยต้องชดใช้กรรมนะครับผมก็ต้องทำก้มหน้าทำงานกันต่อไป
เราน่าจะรับออเดอร์กันครบแล้ว
โอเคครับ
เมื่อกี้เขตรับคนเดียวไปกี่โต๊ะนะ
รับไม่
เห็นหน้าเขตหน้าเขตโคตรเหนื่อย
ไม่รู้
รับออเดอร์เมื่อกี้เขตบอกผมรับออเดอร์คนเดียวครึ่งร้าน
เอองงเลยหันมาเอ้ยไม่มีเพื่อนเพื่อนไปไหนหมดวะ
เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ
นู่น ฝั่งนู้นจะเดินไปแม่งใช้กูเป็นทาสเลย พี่เจี๊ยบครับขาดหมูครับพี่เจี๊ยบครับขอน้ำแข็งครับ
ตอนนี้ก็ ว่างๆแล้วน่าจะไม่มีอะไรแล้วต่อไปน่าจะได้เวลากินของเราแล้วนะครับผมแต่เราจะกินก่อนหัวหน้าร้านไม่ได้นะครับต้องให้หัวหน้าร้านเรียกก่อนแถวหนึ่งหนึ่งนี้ก็ยาวแบบยาวเหยียดเลยเนาะ
ทำไมคุณถึงมาสายครับวันนี้
ผมมาสายเพราะว่า เพราะว่า ตากล้องเลี้ยวรถผิดทางครับ
เฮ้ยมันเพิ่มมาสิบนาทีเอง เรื่อง
ไม่รถรถมันติดครับผมรถมันติดก็เลยมาสายนะครับผมมาช้าจากเวลาที่คิดไว้นานมากชั่วโมงนึงก็เลยทำไมมันกล้องใกล้อย่างไรวะเออ
Thank you น้อง
ผมมาครับ
ครับ
ใครอยากเห็นผมหนึ่งหนึ่งกับกิจงายเอ้ยกายหงิดนะครับผมกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์กด subscribe กด donate ห้าพันบาท กันด้วยนะครับ
มึงเอียงหูมา
กูไม่หนึ่งหนึ่งกับคนที่แพ้ เอฟ ซี ตั้งแต่คนแรกหรอก
กลับเลยไหมครับ
น่าจะกลับแล้วพี่เขต
โอเคครับ
อยู่กินจริงไหมใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่กินละขี้เกียจอะ
<laughs>
เออมันดูวุ่นวายเหลือเกิน
เอารถมาเหรอครับหรือว่านั่ง
ฉันเนี่ยตากล้องขับนั่งขับรถมา แต่ว่าผมเดี๋ยวไปละพี่ ฮะ
ไปผมจะไปแล้วเนี่ยกลับเลยป่ะ
เดี๋ยวว่าจะไปดูหนังก่อน
ไม่หมายถึงออกไปจากที่นี่ก่อนเลยไหมล่ะ
อ๋อ โอเคทุกคนกินง่ายพาหนีแล้วครับ <laughs> รออะไรไปกันเลย โอเคก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดใจกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ ถ้าอยากเห็นผมหนึ่งหนึ่งกับกาหงิดเอ้ยกินง่าย
ผิดคนเฉย
กดไลค์แล้วคอมเมนต์กันมาได้
ครับผม
ไปแล้วครับบ๊ายบาย ในขณะที่ผมกำลังจะกลับบ้านนะครับผมก็ไปเจอแก๊งพี่อนันต์เป็ดกับพี่ปิมคุงใช่ไหมแล้วผมเพิ่งจะมารู้ตอนหลังว่าพวกพี่เขาก็ดูผมเหมือนกันเว้ยโคตรดีใจอ่ะอ๋อ
มันเป็นสอนแบบสนุกสนานไม่ได้
เริ่มแดงแล้วเริ่มไหลแล้วเริ่ม
มันมันเป็นสอนมีหลายแบบ
อ๋อโอเค
เองดีเองดี
ด่าเอง
โอเค
เองดีเองดีเองดี
เฮ้ยขอบคุณครับพี่
เป็นคอนเทนต์ไอ้นี่เขาเขาจัดการแข่งขันผมดูอยู่
จัดการแข่งขันด้วย
ทัวร์นาเมนต์
ทุกคนครับกูไม่เคยจัดงานแข่งขันเลยครับ
แบกสาวด้วย
แบกสาวด้วย
ใช่
คอนเทนต์นี้ก็ไม่เคยมีเหมือนกันนะครับผม
ไม่เอาจริงๆเลยไหม เพราะมีคน donate มาให้น้องให้น้องแบบเล่นมือเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันอันอันนั้น อันนี้อันนี้ของจริงนี่ของจริง
ไม่ผมก็ดูหมดแหละจริงดูพวกกัน
โอเคครับผม
เองอะดูพวกพี่บ้างหรือเปล่า
ดู
ทุกคนมาดูแต่กูเนี่ยน่าจะไม่ดู
ยังไปดูพี่จับปลาอะไรกันอยู่เลย
ไอ้นี่คม
ไม่ได้ได้ได้เท่าไหร่วะเนี่ยเขาให้เขาให้ชั่วโมงค่าชั่วโมงเท่าไหร่ร้านเนี่ย
ชั่วโมงละสองเก้าเก้าทอง
อ่า รวยแล้วกลับบ้านไปนอนนับตังค์ไม่หวาดไม่ไหว
เอาเลขบัญชีมา ไม่ไม่มีให้กูสักสามร้อยไหม ได้ดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
เอาก่อนเลย
เชี่ยเขาดูผมด้วยทุกคนนะ
พี่พูดว่าเอ่อซูโม่กันได้ไหม
ซูโม่กัส
เขาเป็น เอฟ ซี พี่
ซูซูโม่กัสเอ้ซูโม่กัสซูโม่กัสซูโม่กัส